นี่เราเดินมาแล้วเราก็ได้ของกลับไปกินด้วย ขนมจีน บ้านนี้ให้ขนมไปกินนะโหของกินเต็มโต๊ะเลยอะ บ้านนี้ให้ขนมจีนนะ
เดี๋ยวเราจะทำมั่ง
ทำขนมจีนแล้วเหรอ
ใช่เราจะทำแบบนี้ให้แม่เรากินเพราะแม่เราชอบกิน
เออใช่นะ
เดี๋ยววันพุธอ่ะ
แหน่
วันพุธเธอไปไหนเดี๋ยวฉันจะทำวันพุธฉันจะทำให้แม่ฉันกินเพราะแม่ฉันชอบ
โอ้วันพุธด้วยดิ
ซื้อพริกแกงที่ไหนวะแอป
นี่ไป
พริกแกงตรงตลาดนัดไหนอ่ะ
เราได้ ของกิน เราได้ของกินแล้ว
แอดเนี่ยมันออกอาการหูตึงด้วยนะ
ทำไม
จริงมันเป็นคนหูตึง
<laughs> ดูดิ
ที่พาให้กูพูดไปหมด
เรามาซอยนี้เราก็ได้ของกินนะ เจดิ แน่บ้านนี้ให้ขนมเรา
น้องก็ขายนัดวันพฤหัส
ขนมจีน
แล้วก็วันจันทร์
แซ่บๆมีตีนไก่ด้วย ความพรึบ
วันนี้วันที่